สวัสดีค่ะ มาชมผลงานแม่เพ็ญกับเพื่อน เก็บเห็ดวันนี้ค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ
อุ้ยอันนี้เกิดด้วยกันมันรักกัน รักกันเป็นครอบครัวมันพี่น้อง อุ้ยขาใหญ่ ขาใหญ่มากเลย เห็ดอันนี้งามมากเลยเนี่ย เออ นี่ขาใจอย่างนี้ โอ้นี่อย่างนี้อย่างนี้ อุ้ยอันนี้ก็งาม ว้ายอันนี้ขายาวมาก เฮ้ย เกิดอยู่ในหญ้า ขอเขี่ยหญ้าออกหน่อย เขี่ยหญ้าออกจะเอาหลาน ไม่ใช่เอาหลานเอาเห็ด เฮ้ยขายาว นี่ก็งาม เจอแล้วเจอแล้ว ดอกงามๆค่ะงามๆนี่ค่ะ ขึ้นมาถ่ายค่ะ นี่จ้ะ ดูจุ่มนี้สิเป็นยังไง เอ้ย จุ่มนี้ มันเป็นยังไงเอ้ย นี่ได้อยู่ ไหนดู ไหนไหนจ๊ะ ค่ะโอ้ยหลายดอกหลายดอกค่ะ หลายดอกหลายดอกค่ะ เนี่ยทักคันทะเล นี่ค่ะได้ละ ดอกเดียวก็เกิดนะ เกิดไม่มีเพื่อนนี่ มีฝูงดอกเดียวก็เอาไป ขายาวอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยงามอุ้ยขาสวยขาสวย ดอกเล็ก ดอกน้อยๆแน่ๆเอ๊ะ เดิน เอ๊ะใบไม้ก็อยากไปน้ำ เฮ้ย โอ้ย จับแล้วอันนี้ดีอยู่เนี่ย ดี
จริงๆอ่ะพี่เพน
จ้า
มันแห้งมันก็ดีมันจะได้ไม่อมน้ำไง
โอ้ย ได้ขางามจ้ะ ขางามจ้ะ นี่ เห็นไหมมันก็ ขึ้น อันนี้ใหญ่อยู่ อันนี้ใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอา ต้นนี้ออก โอ้ย อันนี้รวบเลยค่ะ โอ้ยรวบเลย โอ้ยกำใหญ่ นี่อันนี้ใหญ่หน่อย อันนี้เป็นกอ อันนี้ก็ อยู่ข้างๆนี่อีก นี่จ้ะ นี่จ้ะ ข้างๆนี่ขายาวๆ โอ้ย ขายาวๆขายาวๆ นี่ค่ะ งามงาม เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา เอ๊ะหลุดมือมั่งค่ะ ช่างมัน เก็บเอาเก็บเอา โอ้ย เก็บเห็ดเก็บเห็ด ขายาวอยู่ ขายาวขางาม เอ้ย ขางามขายาวขางาม เอ้ย ขึ้นตามป่า ขึ้นตามป่า ไม่น่าเก็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่งาม ไม่งามไม่งาม โอ้ยขายาว ขายาวดีโอ้ย ดอกเล็กๆเนี่ย อย่างนี้ดี สีสวย สีสวยสีสวย ดอกใหญ่ดีมากเลย ดอกใหญ่ดีมากเลย ดอกใหญ่ดีมาก เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มากเลยยังกระดอกไม้ดอกเห็ดยังกระดอกไม้ นี่ค่ะผลงานเก็บเห็ดวันนี้ค่ะ ได้หลายชนิดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเก็บต่อนี่ไม่เสร็จค่ะ มันเป็นเห็ดมันปู ก้านนี้ก็มาขึ้น อุ้ยงามอุ้ย อุ้ยต้องขุดเขาเลยนะต้องเอา ขุดเขาเขา อยู่จมดินเลยอ่ะ อยู่จมดินเลย อุ้ย ดอกงามอยู่ค่ะ ดอกงามอยู่ เขาอยู่จมดินนะ งามอยู่ค่ะ ก็มีอีก ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อยู่ นี่ก็ดอกเบลอเลย งามมากเลยค่ะ ดอกใหญ่ยังกับพัดลม งามงามอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอก เห็นดูเห็นดู ดอกนี้เฮ้ย อุ้ย งามงามค่ะงาม งามงามเอา ขาไม่ออก งามอยู่ค่ะ ก็นี่ สองดอกเล็กๆค่ะ เอาไปด้วย เอาไปด้วยเลยนี่ งามงามมากเลยมันอ่อน อันนี้อ่อนค่ะ นี่สองดอกใหญ่ๆ โอ้เอาดอกใหญ่ก่อนนะ นี่ ไว้แต่ว่าอันนี้มันแก่แล้ว ไว้ให้มันเป็นเชื้อ อันนี้ก็ อ่อนๆนี้อันไหนดูสิ เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อค่ะ นี่ อันนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ อันนั้นดอกใหญ่ เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเด็กค่ะ นี่ ดอกหนึ่ง อันนี้ก็งาม อ่อนๆอยู่ตัวมดตัวแมงเนาะ อุ้ย
โอ้ยเจ้าที่ไปเก็บอยู่นี่ มันทำนี่ล่ะ
เต็มเต็ม